บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบานดอน ผู้ท่อนออนซีรี
โอ้ยจำปีปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจได้บุญได้ล่ะเนาะ
แม่นอยู่ดอก แต่ว่าคือพาข่อยมาปล่อยไก่แท้
อ้าวคันสิไปปล่อยน้ำสาแถวบ้านก็บ่ได้ล่ะเนาะจังน้อยไปปล่อยลงเขาบักแข่ว บักลังก็สิไปซิดมากินอีกคือจังตอนนั้นน่ะ
ตอนใด
ตอนวันพาใหญ่หั่นเด้
โอ้ที่สุภาพไปปล่อยปลาดุกน่ะ
แม่น
ไปซิดมากินเสย
เออ เบิ่งดูถ้าเฮามาปล่อยน้ำโขงจังซี่
อืม
มันก็สิว่ายไปเรื่อยๆพูน สอดหอดทะเลอ่าวไทยพูน
พุ่นนะ ปาด ไปไกลอยู่เด้เนาะ
ไกลแล้วเนาะคือเฮานี่ล่ะ
จ้า
เฮ็ดบุญแล้วแล้ว
อืม
ก็สิได้บุญ อิ่มอกอิ่มใจบุญกุศลครั้งนี้นี่ต้องได้รับแบบเต็มที่แน่นอนเลย
สา
สาธุ
ธุ
อุ้ยก็แม่นโพด เกือบเนาะนี่กู
อิหยังพี่อุ้ม เอ้า นั่นขวดน้ำผู้ใดดึกมา
จักวะ นี่เจ็บเลย
โอ้ยเนาะ นี่ล่ะพี่ บุญล้นทับ
โอ้ยหาเว้าไปทั่วเนาะ
กินแล้วก็บ่พากันเก็บกันเมียนเนาะ
บุญอีหยังสิมาหล่นทับปานนั้น
เฮ้ย
โอ้โห ดำปึ๊ดเลยนะมันเครื่อง รถบ่ขี่มันคือดำวะ กล่องบ่ดีบ่
เฮ็ดหยังลูกพี่
เอาน้อง เช็คน้ำมันเครื่องล่ะมัน เห็นแห้งๆเป็นดำๆไหม
ขี่จังได้เห็นน้ำมันเครื่องแห้ง
บ่ได้ขี่เทื่อแต่มันแห้งไหมเป็นจังวะ
เอา คือว่าจังสัน
มันซึมออกบ่วะ
แบตเตอรี่รถเจ้าไปใส่นี่
แบตเตอรี่
แม่น
จำ ห่วยช็อตเนาะต้องจำตัว มาใส่ก็อยู่นี่
มาได้ไปทำบุญลูกพี่เอ้ย ซวยเบิดมือมื้อนี้
เดี๋ยวทำบุญยังจะไปช่วย
โอ้ย ขวดน้ำอยู่ในมือ ว่าสิเตะฟรีคิกคักๆให้มันลงถังขยะ
ถังขยะ
แม่น
เขาบ่
ห่วยจังซี่แหล้วเนาะโยนขึ้นก็ตั้มเลยเต็มเต็มลูกพี่เอ้ย
เต็มถังขยะเลย
เต็มหัวผู้สาว
ห่วย เขาบ่ด่าสักราชเฮาติ
ห่วย ด่าบ่ทัน
เป็นหยัง
ข้อยแล่นหนีก่อน
ตลาดอยู่ซั่นน่ะโอ้ยธรรมดาแต่ถ้าคนเอาไปแก้น้ำบอกนะ โอ้ยเนาะคือว่าหั่นล่ะชีวิต
มือหนีบกระโปรง
โอ้โทษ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 โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ
หน้าแดงหุ่นๆเลยบัดนี้
้ย ซวยเบิดมือแท้เนาะกูมือนี่
เกือบเป็นบุ๊บในรถกู
โอ้ยปวดคิงเด้ ไปเปิดไฟให้น้องดู
เอาคือว่าไปเปิดเอง
โอ้ยเมื่อยแหมเจ็บคิง ขับรถตั้งไกล โอ้ย เสร็จแล้ว ใส่แต่เฮาขับไปใส่ก็ดี เจ้าของน้ำบ่ขับจักเทื่อ
อ้าว ก็ขับรถเป็นหยังผู้ขับเป็นแหม
ปิดประตูพร้อม
โอ้ลืม
เป็นสติเจ้าของก็ขับเป็นอยากใส่เฮาหนนา
เออนะ ผู้อ่อนเยาว์
นวดแหละแหละว่า เออ เฮ็ดจับเจือด้วยล่ะ เหมือนลูกค้าเข้ามาแล้วเฮ้ย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญนะคะ
ครับผม
ซื้ออย่างน้อยจ้าเลือกเลยเด้อ
เอา M2 นะครับ
อ่ะขายให้ลูกค้า
เอาก็มาขาย
เฮ้ยข่อยเมื่อยอยู่
โอ้ยเอ็มทูนะจ้า
ครับผม
เอาจดไว้
เออ M2D Talk นะ 1,150 บาท
เอามือเป็นยังหัน
โอ้กระโปรงหนีบมือ
ฮะกระโปรงหนีบ
กระโปรงรถ
โอ้ ก็ตกใจเบิดว่ามันกระโปรงหยังหนีบ
ขอถิ่มแก้วได้บ่มีถังขยะบ่ครับ
โอ้ถิ่มเลยจ้านี่จ้าทางขยะถิ่มเลย
นี่ไอ้
หืม
โอ้ยจะเป็นซวยคักซวยแหน่เนาะ ไปเฮ็ดบุญปล่อยนกปล่อยปลามา ย่างออกจากหม่องปล่อยก็ถือขวดน้ำมาแต่ทางไหนบ่มาตกใส่หัว มาฮอดหม่องนี่ น้ำก็ยังมากระเด็นเข้าหน้าอีกอยู่
ใจเย็นๆ นี่ละน้ำมนต์มาจากสวรรค์
อุ้ย สิน้ำมนต์ไสน้อ กาแฟล้วนๆ เลยนี่
เออ เอานะ ท่องไว้ ท่องไว้ บุญ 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 โอ้ย เปียกบอดยอดเลยข่อย
เกือบมันซวยอีกเนาะกู ซวยมาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ขอโทษครับ จักบาทเนาะครับน้องจำปี
M2 นี่บ่จ้า 1,150 บาทค่ะ
อันนี้ 1,000 2,000 นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวทอนให้นะจ๊ะ สักครู่
ทอนอยู่บ่จำปี
ทอนตั๋วเนาะ ท่องไว้ บุญ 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 ยุบหนอ พองหนอ บุญ บุญ แล้วก็บุญ
สนับสนุนโดย บริษัท พีบี อินเตอร์กรุ๊ป ประเทศไทย จำกัด สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้